ค่ะตอนนี้นะคะไซก็อยู่กับนางแบบสาวไทยของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวไซว่าให้เขา present ตัวเองหน่อยดีกว่าว่าเขาเป็นใครชื่ออะไรแล้วก็มีผลงานอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวไปพบกับเธอกันเลยค่ะอ้าว
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
มิวกี้ค่ะ ก็อ่าผลงานนะคะ ก็มีประกวด Miss Maxim ค่ะหนึ่งในยี่สิบคนสุดท้าย
อืมก็คือจะเป็นแนวสายประกวดอย่างนี้
ค่ะ ใช่ แล้วก็มีทำพิธีกรรายการบ้าง แต่ว่าเป็นแบบเสริมมากกว่า ก็จะมี Speed Motor ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรถ
รถ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น
อืม
Yes I am ก็จะพาไปท่องเที่ยวแต่ละสถานที่ค่ะ
อ๋อก็คือแบบส่วนใหญ่ก็เหมือนพาไปเที่ยวอย่างนี้แหละใช่ไหม
ใช่
อย่างสมมติว่าวาเลนไทน์เนี่ยเอ่อมิวกี้มีไอเดียอะไรในใจไหมว่าอยากจะไปเดทที่ไหนอยากให้แฟนทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยตั้งความหวังอะ hope อะ hope
ถ้าตั้งความหวังจริงๆเหรอคะ ส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ตั้งความหวังอะไรเลย อืมถ้าเขาทำอะไรให้เราก็พอใจในสิ่งที่เขาให้มากกว่า
อืม งั้นเดี๋ยวพี่ปล่อยมิวกี้ไปพักผ่อนกันดีกว่าเออใช่ยังไม่ทานข้าวเที่ยงเลยนี่หิวยัง
ใช่แล้วหิวแล้วอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีกว่าเดี๋ยวไปชวนสองสาวของเราด้วยไปตามพี่มา
ใช่ค่ะ
สำหรับมื้อเที่ยงที่ทาง Hilton Pattaya ได้เตรียมไว้ให้ทรายและสาวๆ อยู่ที่ห้องอาหาร เอจ บนชั้น สิบสี่ ของโรงแรม เปิดให้บริการตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่มครึ่ง ซึ่งที่นี่จะมีบุฟเฟ่ต์ เจ็ดวัน เจ็ดสไตล์ ไว้ให้เลือกสรรมากมายอีกด้วยค่ะ ส่วนเมนูในวันนี้เป็นสไตล์พิซซ่าแอนด์พาสต้า น่าทานมากๆ
เข้าเตาแล้วเข้าเตาแล้ว
และตอนนี้ทรายกับสาวๆ ก็พร้อมที่จะลุยกันแล้วล่ะค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ เอ โฟร์ Real Spa สปาหรูมีระดับรูปแบบใหม่ที่ Hilton Pattaya ออกแบบตกแต่งอย่างสวยงาม และโดดเด่นด้วยทรีทเมนต์ที่คัดสรรมาอย่างดีที่สุด และยังมีบริการซาลอนที่ให้บริการทั้งทำผมและทำเล็บด้วยผลิตภัณฑ์ โอ พี ไอ ที่เราใช้ในการทำเล็บเป็นผลิตภัณฑ์ High-End จากประเทศอเมริกา กับบรรยากาศที่หรูหราเป็นมิตรและอบอุ่น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการอบไอน้ำเพื่อความชุ่มชื่นของผิวพรรณ ที่นี่ก็ยังมีบริการห้องอบไอน้ำไว้บริการอีกด้วยล่ะค่ะ